ชายที่ตายไปแล้วแต่กลับเดินได้ คืนหนึ่งในมุมไบศพปริศนาหายไปจากที่เกิดเหตุ ไม่กี่นาทีต่อมาเขากลับมายืนอยู่ตรงหน้า เขาคือใครเขาฟื้นจากความตายได้อย่างไร และที่น่ากลัวกว่านั้นเขายิ้มให้ก่อนจะหายไปในความมืด ริชาบคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้วแต่ข้อความปริศนาในโทรศัพท์กลับทำให้เขารู้ว่า อย่าคิดว่ามันจบแล้ว นี่คืออาถรรพ์คำสาปหรือเงื่อนงำของคดีฆาตกรรมเก่าเมื่อสิบปีก่อน ตัวเลขเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณขนลุก เพราะบางอย่างไม่เคยจากไปจริงๆนี่คือเรื่องราวอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในมุมไบเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตแสงไฟและความลับที่ซ่อนเร้น กลางดึกของคืนหนึ่งฝนตกโปรยปรายถนนเปียกลื่นเงาสะท้อนจากไฟถนนสั่นไหวราวกับกำลังเต้นรำริชาบก้าวเท้าออกจากบาร์แห่งหนึ่งกลิ่นเหล้าอ่อนๆติดอยู่ที่เสื้อของเขา ลมเย็นพัดผ่านลูบไล้ไปตามต้นคอเสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นถนนดังก้องในซอยเงียบสงัด เขาเดินไปตามทางแคบรู้สึกถึงบางสิ่งแปลกประหลาดสายตาจับจ้องไปยังเงาดำที่ขยับไหว เสียงบางอย่างดังขึ้นคล้ายโลหะกระทบกันเบาๆหัวใจเต้นแรงขึ้นความรู้สึกไม่สบายใจคืบคลานเข้ามา ริชาบชะงักกวาดสายตามองรอบตัวซอยนี้ไม่น่าจะมีใครอยู่อีกแล้ว แต่เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่าง กลิ่นเหม็นคาวแปลกๆลอยมากระทบจมูกเป็นกลิ่นที่ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน เขาหันไปมองข้างหน้าแล้วพบกับบางสิ่งที่ทำให้ขาแข็งค้าง ร่างของชายคนหนึ่งนั่งพิงกำแพงเสื้อเชิ้ตขาวชุ่มไปด้วยของเหลวสีแดง ดวงตาของร่างนั้นเบิกโพลงมองตรงมาแต่ไร้แววชีวิต มือของเขากำโทรศัพท์แน่นหน้าจอยังเปิดข้อความบางอย่างไว้ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นแสงวาบส่องให้เห็นใบหน้าของศพชัดเจนขึ้น มันคือชายคนเดียวกันที่นั่งข้างเขาในบาร์เมื่อชั่วโมงก่อน ริชาบรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลัง และแล้ว ลมหายใจของริชาบสะดุดเขาไม่กล้าขยับกล้ามเนื้อแข็งเกร็งราวกับถูกตรึงไว้ เงาดำขยับใกล้เข้ามาเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นในความเงียบ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขากลืนน้ำลายช้าๆพยายามมองผ่านแสงสลัวของไฟถนน ทันใดนั้น มือหยาบกระชากไหล่ของเขาจากด้านหลัง ริชาบสะดุ้งเฮือกร่างของเขาถูกผลักเข้ากับกำแพงเย็นเยียบ เสียงหายใจหนักดังอยู่ใกล้หูกลิ่นบุหรี่ฉุนจัดลอยมากระทบจมูก แกเห็นอะไรไปบ้างเสียงทุ้มต่ำกระซิบแผ่วเบาแต่หนักแน่นจนเส้นเลือดของเขาเย็นเฉียบ ริชาบไม่กล้าตอบลำคอแห้งผาก มือหนาบีบต้นแขนของเขาแน่นขึ้นแรงกดทำให้รู้สึกเจ็บ เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ขึ้นจนเขาสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิของร่างอีกฝ่าย เสียงฟ้าร้องกึกก้องสายฟ้าแลบส่องสว่างให้เห็นใบหน้าของชายตรงหน้า ใบหน้าแข็งกระด้างดวงตาคมกริบจ้องมองเขาด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ในมุมปากมีรอยยิ้มบางๆแต่ไร้ความอบอุ่น ริชาพยายามสูดหายใจลึกตั้งสติแต่ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน ฉันถามว่าแกเห็นอะไรน้ำเสียงเยือกเย็นขึ้น ในเสี้ยววินาทีนั้นริชาบรู้ว่าเขากำลังเผชิญกับบางสิ่งที่อันตราย มือข้างหนึ่งของชายแปลกหน้าขยับไปที่กระเป๋าเสื้อ ริชาบเหลือบตามองเห็นเงาโลหะบางอย่างวาววับท่ามกลางความมืด เขากำลังจะโดน ริชาบกลั้นหายใจสายตาจับจ้องที่มือของชายคนนั้น แสงจากไฟถนนกระทบกับวัตถุโลหะในมือมันคือมีดพับขนาดเล็กแต่คมกริบราวกับพร้อมเฉือนทุกสิ่งที่ขวางหน้า หัวใจของเขาเต้นรัวเหงื่อเย็นไหลซึมไปตามแผ่นหลัง ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้าย เสียงของชายแปลกหน้ากดต่ำน้ำเสียงหนักแน่นจนทำให้ขาของริชาบอ่อนแรง แกเห็นอะไรไปบ้าง สมองของเขาหมุนเร็วเขาต้องพูดอะไรสักอย่างต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ให้ได้ ฉันฉันไม่เห็นอะไรเลยริชาบรีบพูดน้ำเสียงสั่นเครือ มือที่ถือมีดหยุดชะงักดวงตาของชายคนนั้นจับจ้องเขาอย่างจับผิด เงียบ เงียบจนน่ากลัว สายฟ้าแลบขึ้นอีกครั้งส่องให้เห็นร่างไร้วิญญาณที่ยังคงนั่งพิงกำแพงอยู่เบื้องหลัง ริมฝีปากของศพนั้นเผยอาออกเล็กน้อยราวกับกำลังจะพูดบางอย่าง แล้วทันใดนั้น โทรศัพท์ในมือศพสั่นขึ้นหน้าจอสว่างวาบ เสียงข้อความแจ้งเตือนดังขึ้น ริชาบสะดุ้งเฮือกดวงตาเบิกกว้าง ชายแปลกหน้าหันขวับไปมองโทรศัพท์เครื่องนั้นสั่นเป็นจังหวะต่อเนื่องราวกับมีใครบางคนพยายามติดต่อมา แสงจากหน้าจอสะท้อนบนใบหน้าของศพก่อนจะเผยให้เห็นชื่อผู้ส่งข้อความ อย่าปล่อยให้ใครรู้ ชายแปลกหน้าคำรามเบาๆก่อนจะหันกลับมาทางริชาบ แววตาของเขาเปลี่ยนไป ความลังเลที่มีอยู่เมื่อครู่หายไป มือที่ถือมีดขยับเร็วขึ้น ก่อนที่ริชาบจะทันตั้งตัวใบมีดเย็นเฉียบก็พุ่งตรงมาที่เขา ริชาบเบี่ยงตัวหลบได้ทันในเสี้ยววินาที ใบมีดเฉียดผ่านแก้มของเขาทิ้งรอยแผลตื้นๆไว้บนผิวหนัง ความเจ็บแล่นปราบแต่ไม่มีเวลาคิด เขากระโจนถอยหลังมือยันกำแพงเพื่อส่งตัว ชายแปลกหน้าไม่รอช้าเขาพุ่งเข้าหาอีกครั้งมีดในมือสะท้อนแสงวาววับ ริชาบคว้าได้เพียงเศษขวดแตกที่กองอยู่ใกล้เท้ากำมันแน่นจนรู้สึกถึงคมแหลมที่กดลงบนฝ่ามือ เขายกมันขึ้นตั้งรับขณะที่ชายคนนั้นเหวี่ยงมีดเข้าใส่ เสียงกระจกปะทะโลหะดังแหลมเสียดแทงความเงียบของตรอกมืด แรงกระแทกทำให้เศษขวดในมือของริชาบแตกเป็นชิ้นเล็กๆเลือดไหลซึมออกจากฝ่ามือความเจ็บแผ่ซ่านแต่สัญชาตญาณบอกให้เขาสู้ต่อ ชายแปลกหน้าไม่ได้หยุดเขายกมีดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ริชาบไม่รอให้มันจ้วงแทงลงมา เขาถีบสุดแรงเข้าที่หน้าท้องของอีกฝ่าย ร่างนั้นเซถอยหลังไปกระแทกกับกำแพงมีดหลุดจากมือร่วงลงกระทบพื้น ริชาบหายใจหอบหนักไม่รอให้มีโอกาสที่สอง เขาหันหลังแล้วออกวิ่ง เท้ากระทบพื้นอย่างรีบร้อนลมหายใจขาดห้วงหัวใจเต้นกระหน่ำเสียงฝีเท้าหนักๆไล่ตามมาติดๆริชาบหันขวับไปมองเห็นเงาร่างนั้นพุ่งตามมาอย่างไม่ลดละ ซอยข้างหน้าแคบลงมีเพียงแสงไฟสลัวจากเสาไฟเก่าๆเขาไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะพาเขาไปที่ไหน แต่เขารู้เพียงอย่างเดียว คืนนี้เขาอาจไม่รอด แล้วทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากปลายซอย ไฟหน้ารถส่องวาบเข้ามาแสงเจิดจ้าทำให้ริชาบต้องยกมือขึ้นบังตา เงาดำที่ไล่ตามชะงักไปชั่วขณะ ริชาบไม่รอช้าเขากัดฟันเร่งฝีเท้าวิ่งตรงไปหารถคันนั้น หัวใจเต้นรัวเสียงลมหายใจดังสะท้อนอยู่ในหู รถคันนั้นจอดสนิทประตูฝั่งคนขับเปิดออก ชายคนหนึ่งก้าวลงมาใบหน้าครึ่งหนึ่งถูกซ่อนอยู่ในเงามืด ริชาบหยุดกึกหัวใจหล่นวูบ แสงไฟจากถนนส่องให้เห็นชัดขึ้น มันคือชายคนเดียวกับศพที่เขาเห็นเมื่อครู่ ร่างนั้นดวงตาแข็งกร้าวแววตาไม่ใช่ของคนตาย หรือเขาเห็นผิดไปหรือมันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรก ข้างหลังยังมีชายถือมีดที่วิ่งตามมาข้างหน้าคือคนที่เขาคิดว่าตายไปแล้ว ทุกอย่างสับสนหัวหมุนจนแทบยืนไม่ไหว ชายตรงหน้าขยับเข้ามาใกล้ขึ้นรอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก เสียงของเขาแหบพร่าแต่ชัดเจน แกหนีไปไหนไม่ได้หรอก มือข้างหนึ่งล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ริชาบกำมือแน่นเลือดจากแผลบนฝ่ามือไหลหยดลงพื้น เขาต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ไม่งั้น ริชาบเหลือบมองซ้ายขวาสมองหมุนเร็วเขาไม่มีทางหนีไม่มีที่ซ่อน ข้างหลังมีชายถือมีดกำลังเร่งฝีเท้าเข้ามา ข้างหน้าคือชายปริศนาที่ควรจะตายไปแล้ว เขากลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก มือของชายตรงหน้าเลื่อนออกจากกระเป๋า เงาวัตถุสีดำปรากฏขึ้นมันคือปืน ปลายกระบอกหันตรงมาที่เขา ริชาบแข็งค้างร่างกายเย็นเฉียบเหมือนถูกแช่แข็ง ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้เสียงของชายคนนั้นเยือกเย็น ปลายนิ้วของเขาแตะที่ไกปืน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เสียงปืนลั่นดังสนั่นก้องสะท้อนไปทั่วซอยแคบ ร่างของริชาบสะดุ้งเฮือกตาเบิกกว้าง แต่เขาไม่ได้ล้มลง กระสุนนั้นไม่ได้ถูกเขา เสียงร่างหนักกระแทกพื้นดังขึ้นด้านหลัง ริชาบหันขวับไปมอง ชายที่ถือมีดล้มลงกับพื้นเลือดสีเข้มค่อยๆแผ่ขยายใต้ตัวเขา ดวงตาของเขายังเบิกกว้างแต่ไร้แววชีวิต ริชาบหันกลับมาดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ชายที่ถือปืนยังยืนนิ่งสีหน้าไม่แสดงอารมณ์ นายทำแบบนี้ทำไมริชาบถามเสียงแหบพร่า ชายปริศนายิ้มบางๆก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว เพราะตอนนี้ เขายกปืนขึ้นมาใหม่คราวนี้เล็งมาที่ริชาบโดยตรง เหลือแค่แกคนเดียวแล้ว ลมหายใจของริชาบสะดุด เขาเห็นนิ้วของชายคนนั้นค่อยๆออกแรงที่ไกปืน และแล้ว เสียงปืนดังลั่นอีกครั้ง ริชาบกระโจนหลบไปทางขวาสุดแรงกระสุนพุ่งเฉียดแขนของเขาไปเพียงเสี้ยวนิ้ว ความร้อนจากกระสุนทำให้รู้สึกแสบผิวแต่มันยังไม่ใช่จุดจบของเขา เขาล้มลงกลิ้งไปกับพื้นมือเปื้อนเลือดจากแผลที่แตกก่อนหน้านี้แต่เขาไม่มีเวลาสนใจ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นชายปริศนาเดินตรงเข้ามาปลายปืนยังคงเล็งอยู่ที่เขา ไม่มีประโยชน์ที่จะหนี ริชาหอบหายใจรีบมองหาทางออกสายตาเหลือบไปเห็นบางอย่าง ขวดแก้วแตกกองอยู่ใกล้มือ เขาคว้ามันขึ้นมาโดยไม่คิด แล้วปาใส่ชายที่ถือปืนเต็มแรง ขวดแตกกระจายของเหลวข้างในสาดใส่ใบหน้าของอีกฝ่าย บ้าเอ๋ยชายคนนั้นคำรามถอยหลังไปสองก้าว โอกาสเดียวของเขามาถึงแล้ว ริชาบลุกพรวดใช้แรงเฮือกสุดท้ายพุ่งไปชนชายคนนั้นเต็มแรง ร่างทั้งสองกระแทกเข้ากับตัวรถปืนหลุดจากมือกระเด็นไปไกล เสียงโลหะกระทบพื้นดังก้อง ริชาบไม่รอช้าเขาถอยออกมาก่อนแล้ววิ่งไปที่ปืนทันที แต่มืออีกฝ่ายไวกว่า ชายปริศนาเตะปืนออกไปไกลกว่าเดิม แล้วกำหมัดแน่นก่อนเหวี่ยงมันมาที่หน้าเขาเต็มแรง กำปั้นหนักอึ้งกระแทกเข้าที่แก้มริชาบเซ้มลงกับพื้น รถเลือดคละคลุ้งอยู่ในปาก ดวงตาพร่าเบลอไปชั่วขณะ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาอีกครั้ง ฉันให้โอกาสแกมากพอแล้วน้ำเสียงเย็นชาเอ่ยขึ้น ริชาพยายามลุกแต่ร่างกายหนักราวกับแบกหิน เงาดำค่อยๆคุกเข่าลงตรงหน้าเขา แล้วมือหนาก็คว้าคอเสื้อของเขากระชากขึ้นมา ใบหน้าของชายคนนั้นอยู่ใกล้จนเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจ ดวงตาของเขาว่างเปล่า แล้วริมฝีปากก็ขยับ ลาก่อน มือข้างหนึ่งยกขึ้นสูงกำมีดปลายแหลมในมือแน่น แล้วมันก็ฟันลงมาอย่างรวดเร็ว ริชาบิดตัวสุดแรงหลบใบมีดที่พุ่งลงมาห่างไปเพียงไม่กี่เซนติเมตร คมมีดเฉือนผ่านไหล่ของเขาความเจ็บแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่เขาไม่มีเวลาคิดถึงมัน อะดรีนาลีนพุ่งทะยานเขาใช้แรงทั้งหมดพุ่งชนชายปริศนาอีกครั้ง ทั้งสองร่างล้มลงกับพื้นกลิ้งไปกระแทกกับตัวรถ ชายปริศนาเสียจังหวะมีดหลุดจากมือ ริชาบไม่รอให้มันถูกหยิบขึ้นมาอีก เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายเหวี่ยงหมัดซัดเข้ากรามของอีกฝ่ายเต็มแรง เสียงกระดูกกระทบกันดังสะท้อนในความมืด ชายคนนั้นผงะไปดวงตาแข็งกร้าวสั่นไหวชั่วขณะ ริชาบคว้าโอกาสนั้นเขาถีบเข้าที่กลางอกของอีกฝ่ายจนร่างนั้นกระเด็นไปนอนกับพื้น เสียงหอบหายใจหนักดังไปทั่วซอย เลือดไหลซึมออกจากแผลของเขาความเจ็บแล่นไปทั่วตัว แต่เขาไม่หยุด เขารีบลุกขึ้นแล้วถลันไปที่ปืนที่ตกอยู่ไม่ไกล มือของเขาคว้าปืนขึ้นมานิ้วสั่นเทาแต่มั่นคง ชายปริศนากำลังลุกขึ้นสีหน้าเยือกเย็นราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น คิดว่ามันจะจบแค่นี้เหรอ เสียงของเขาเรียบนิ่งจนน่าขนลุก ริชาบเล็งปืนไปที่เขาปลายกระบอกสั่นเล็กน้อยจากความตื่นกลัว อย่าเข้ามา เสียงของเขาแหบพร่าแต่หนักแน่น ชายปริศนายิ้มบางๆ เขายกมือขึ้นช้าๆแต่ดวงตายังคงจับจ้องริชาบอย่างไม่ละสายตา แกไม่มีทางยิงฉัน ริชาบกลืนน้ำลายร่างกายแข็งค้าง ปลายนิ้วของเขาอยู่บนไกปืน หัวใจเต้นแรง เสียงไซเรนตำรวจดังแว่วมาแต่ไกล ไฟหน้ารถหลายคันพุ่งส่องเข้ามาในซอย แสงสีแดงน้ำเงินกระพริบวูบวาบส่องให้เห็นใบหน้าของชายปริศนาได้ชัดเจน แต่แทนที่จะแสดงความหวาดกลัว เขากลับหัวเราะเบาๆ เกมนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ชายคนนั้นพุ่งตัวไปด้านหลังหายไปในเงามืดของซอยข้างๆ ริชาหอบหายใจมือยังคงกำปืนแน่น ร่างกายสั่นสะท้านทั้งจากความเจ็บปวดและความหวาดกลัว แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจในตอนนี้ มันยังไม่จบ และเขารู้ว่าไม่ช้าก็เร็ว ชายปริศนานั่นจะกลับมาอีกครั้ง ตำรวจกรูกันเข้ามาในซอย ไฟฉายหลายกระบอกกวาดผ่านไปทั่วบริเวณเสียงวิทยุสื่อสารดังสับสน อย่าขยับ เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนสั่งริชาบยกมือขึ้นอย่างช้าๆ ปืนยังคงอยู่ในมือของเขานิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย วางปืนลงเดี๋ยวนี้ เขาค่อยๆโน้มตัวลงวางปืนกับพื้นอย่างระมัดระวัง เจ้าหน้าที่สองนายวิ่งเข้ามาประชิดตัวจับแขนเขาแล้วดึงให้ยืนขึ้น เกิดอะไรขึ้นที่นี่ นายตำรวจวัยกลางคนเดินเข้ามาสีหน้าจริงจัง ริชาพยายามเรียบเรียงคำพูดหัวของเขาหนักอึ้งจากอาการบาดเจ็บ เขาหอบหายใจก่อนจะพูดเสียงแหบพร่า มีคนร้าย เขาหนีไปทางซอยนั้น เขาชี้ไปทางที่ชายปริศนาหายไป ตำรวจบางนายรีบวิ่งไปตามเส้นทางที่เขาชี้แต่บางคนยังคงล้อมตัวเขาไว้ นายเป็นใคร นายตำรวจถามดวงตาจับจ้องเขม็ง ริชาบ ผมแค่บังเอิญมาอยู่ที่นี่ ผมเห็น เขาหยุดชั่วขณะสมองยังคงสับสนกับเหตุการณ์ทั้งหมด เขาเห็นอะไรแน่ ชายคนนั้นควรจะเป็นศพแต่เขากลับเดินได้พูดได้และพยายามฆ่าเขา มันเป็นไปได้ยังไง ตำรวจอีกนายตรวจสอบร่างไร้วิญญาณของชายที่ถูกยิง หนึ่งรายเสียชีวิตครับเขารายงานเสียงเรียบ แต่เดี๋ยวครับ ริชาหันขวับไปมองทันทีเมื่อได้ยินเสียงของตำรวจ อะไรนายตำรวจถามขมวดคิ้ว เจ้าหน้าที่ที่กำลังตรวจสอบศพนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาด้วยแววตาสับสน ศพนี้ไม่ใช่ศพที่เราได้รับแจ้งมาก่อนหน้านี้ครับ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายของริชาบเย็นเฉียบ หมายความว่ายังไง เจ้าหน้าที่สูดหายใจลึกก่อนจะพูดต่อ เราตามร่องรอยจากแจ้งเหตุพบศพชายคนหนึ่งถูกฆ่าตายในตรอกนี้เมื่อชั่วโมงก่อน เขาหยุดครู่หนึ่งแล้วกลืนน้ำลาย แต่เมื่อทีมเราไปถึงศพก็หายไปแล้ว ริชาบตัวแข็งทื่อความกลัวแล่นไปทั่วร่าง ชายปริศนานั่น เขาคือศพที่หายไปงั้นเหรอ ทุกอย่างเริ่มสับสนมากขึ้นเรื่อยๆแต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาแน่ใจ นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา และมันยังไม่จบ นายตำรวจขมวดคิ้วมองริชาบสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย นายกำลังจะบอกว่าคนที่พยายามฆ่านายนั่นคือศพที่หายไป ชายที่ตายไปแล้วแต่กลับเดินได้ คืนหนึ่งในมุมไบศพปริศนาหายไปจากที่เกิดเหตุ ไม่กี่นาทีต่อมาเขากลับมายืนอยู่ตรงหน้า เขาคือใครเขาฟื้นจากความตายได้อย่างไร และที่น่ากลัวกว่านั้นเขายิ้มให้ก่อนจะหายไปในความมืด ริชาร์ดคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้วแต่ข้อความปริศนาในโทรศัพท์กลับทำให้เขารู้ว่า อย่าคิดว่ามันจบแล้ว นี่คืออาถรรพ์คำสาปหรือเงื่อนงำของคดีฆาตกรรมเก่าเมื่อสิบปีก่อน ตัวเลขเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณขนลุก เพราะบางอย่างไม่เคยจากไปจริงๆนี่คือเรื่องราวอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในมุมไบเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตแสงไฟและความลับที่ซ่อนเร้น กลางดึกของคืนหนึ่งฝนตกโปรยปรายถนนเปียกลื่นเงาสะท้อนจากไฟถนนสั่นไหวราวกับกำลังเต้นรำริชาบก้าวเท้าออกจากบาร์แห่งหนึ่งกลิ่นเหล้าอ่อนๆติดอยู่ที่เสื้อของเขา ลมเย็นพัดผ่านลูบไล้ไปตามต้นคอเสียงฝีเท้าของเขากระทบพื้นถนนดังก้องในซอยเงียบสงัด เขาเดินไปตามทางแคบรู้สึกถึงบางสิ่งแปลกประหลาดสายตาจับจ้องไปยังเงาดำที่ขยับไหว เสียงบางอย่างดังขึ้นคล้ายโลหะกระทบกันเบาๆหัวใจเต้นแรงขึ้นความรู้สึกไม่สบายใจคืบคลานเข้ามา ริชาบชะงักกวาดสายตามองรอบตัวซอยนี้ไม่น่าจะมีใครอยู่อีกแล้ว แต่เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่าง กลิ่นเหม็นคาวแปลกๆลอยมากระทบจมูกเป็นกลิ่นที่ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน เขาหันไปมองข้างหน้าแล้วพบกับบางสิ่งที่ทำให้ขาแข็งค้าง ร่างของชายคนหนึ่งนั่งพิงกำแพงเสื้อเชิ้ตขาวชุ่มไปด้วยของเหลวสีแดง ดวงตาของร่างนั้นเบิกโพลงมองตรงมาแต่ไร้แววชีวิต มือของเขากำโทรศัพท์แน่นหน้าจอยังเปิดข้อความบางอย่างไว้ เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นแสงวาบส่องให้เห็นใบหน้าของศพชัดเจนขึ้น มันคือชายคนเดียวกันที่นั่งข้างเขาในบาร์เมื่อชั่วโมงก่อน ริชาบรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลัง และแล้ว ลมหายใจของริชาบสะดุดเขาไม่กล้าขยับกล้ามเนื้อแข็งเกร็งราวกับถูกตรึงไว้ เงาดำขยับใกล้เข้ามาเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นในความเงียบ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขากลืนน้ำลายช้าๆพยายามมองผ่านแสงสลัวของไฟถนน ทันใดนั้น มือหยาบกระชากไหล่ของเขาจากด้านหลัง ริชาบสะดุ้งเฮือกร่างของเขาถูกผลักเข้ากับกำแพงเย็นเยียบ เสียงหายใจหนักดังอยู่ใกล้หูกลิ่นบุหรี่ฉุนจัดลอยมากระทบจมูก แกเห็นอะไรไปบ้างเสียงทุ้มต่ำกระซิบแผ่วเบาแต่หนักแน่นจนเส้นเลือดของเขาเย็นเฉียบ ริชาบไม่กล้าตอบลำคอแห้งผาก มือหนาบีบต้นแขนของเขาแน่นขึ้นแรงกดทำให้รู้สึกเจ็บ เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ขึ้นจนเขาสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิของร่างอีกฝ่าย เสียงฟ้าร้องกึกก้องสายฟ้าแลบส่องสว่างให้เห็นใบหน้าของชายตรงหน้า ใบหน้าแข็งกระด้างดวงตาคมกริบจ้องมองเขาด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก ในมุมปากมีรอยยิ้มบางๆแต่ไร้ความอบอุ่น ริชาพยายามสูดหายใจลึกตั้งสติแต่ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน ฉันถามว่าแกเห็นอะไรน้ำเสียงเยือกเย็นขึ้น ในเสี้ยววินาทีนั้นริชารู้ว่าเขากำลังเผชิญกับบางสิ่งที่อันตราย มือข้างหนึ่งของชายแปลกหน้าขยับไปที่กระเป๋าเสื้อ ริชาเหลือบตามองเห็นเงาโลหะบางอย่างวาววับท่ามกลางความมืด เขากำลังจะโดน ริชากลั้นหายใจสายตาจับจ้องที่มือของชายคนนั้น แสงจากไฟถนนกระทบกับวัตถุโลหะในมือมันคือมีดพับขนาดเล็กแต่คมกริบราวกับพร้อมเฉือนทุกสิ่งที่ขวางหน้า หัวใจของเขาเต้นรัวเหงื่อเย็นไหลซึมไปตามแผ่นหลัง ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้าย เสียงของชายแปลกหน้ากดต่ำน้ำเสียงหนักแน่นจนทำให้ขาของริชาบอ่อนแรง แกเห็นอะไรไปบ้าง สมองของเขาหมุนเร็วเขาต้องพูดอะไรสักอย่างต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ให้ได้ ฉันฉันไม่เห็นอะไรเลยริชาบรีบพูดน้ำเสียงสั่นเครือ มือที่ถือมีดหยุดชะงักดวงตาของชายคนนั้นจับจ้องเขาอย่างจับผิด เงียบ เงียบจนน่ากลัว สายฟ้าแลบขึ้นอีกครั้งส่องให้เห็นร่างไร้วิญญาณที่ยังคงนั่งพิงกำแพงอยู่เบื้องหลัง ริมฝีปากของศพนั้นเผยอาออกเล็กน้อยราวกับกำลังจะพูดบางอย่าง แล้วทันใดนั้น โทรศัพท์ในมือศพสั่นขึ้นหน้าจอสว่างวาบ เสียงข้อความแจ้งเตือนดังขึ้น ริชาบสะดุ้งเฮือกดวงตาเบิกกว้าง ชายแปลกหน้าหันขวับไปมองโทรศัพท์เครื่องนั้นสั่นเป็นจังหวะต่อเนื่องราวกับมีใครบางคนพยายามติดต่อมา แสงจากหน้าจอสะท้อนบนใบหน้าของศพก่อนจะเผยให้เห็นชื่อผู้ส่งข้อความ อย่าปล่อยให้ใครรู้ ชายแปลกหน้าคำรามเบาๆก่อนจะหันกลับมาทางริชาบ แววตาของเขาเปลี่ยนไป ความลังเลที่มีอยู่เมื่อครู่หายไป มือที่ถือมีดขยับเร็วขึ้น ก่อนที่ริชาบจะทันตั้งตัวใบมีดเย็นเฉียบก็พุ่งตรงมาที่เขา ริชาบเบี่ยงตัวหลบได้ทันในเสี้ยววินาที ใบมีดเฉียดผ่านแก้มของเขาทิ้งรอยแผลตื้นๆไว้บนผิวหนัง ความเจ็บแล่นปราบแต่ไม่มีเวลาคิด เขากระโจนถอยหลังมือยันกำแพงเพื่อทรงตัว ชายแปลกหน้าไม่รอช้าเขาพุ่งเข้าหาอีกครั้งมีดในมือสะท้อนแสงวาววับ ริชาบคว้าได้เพียงเศษขวดแตกที่กองอยู่ใกล้เท้ากำมันแน่นจนรู้สึกถึงคมแหลมที่กดลงบนฝ่ามือ เขายกมันขึ้นตั้งรับขณะที่ชายคนนั้นเหวี่ยงมีดเข้าใส่ เสียงกระจกปะทะโลหะดังแหลมเสียดแทงความเงียบของตรอกมืด แรงกระแทกทำให้เศษขวดในมือของริชาบแตกเป็นชิ้นเล็กๆเลือดไหลซึมออกจากฝ่ามือความเจ็บแผลซ่านแต่สัญชาตญาณบอกให้เขาสู้ต่อ ชายแปลกหน้าไม่ได้หยุดเขายกมีดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ริชาบไม่รอให้มันจ้วงแทงลงมา